น้ำตกตาดฟาน
จะไปมา20ค่ะ
เบียดไว้อย่าบังน้ำตกจ้ะเบียดไว้ เรียบร้อยมาเซลฟี่น้ำตกด้วย พร้อม กี่ท่านนะสองท่านใช่ไหม
นี่แล้ว
ทำอย่างนี้มันจะเหมือนแบบ
นี่แล้ว
ทำอย่างนี้มันจะเหมือนแบบ
อันนี้ก็คือน้ำตกผาส้วม
ห้ามโตนลงน้ำ
ผาส้วมผาส้วม ผาส้วมก็มีอยู่แค่นี้นะ
ขึ้นมาเป็น10 รอบแล้วมาเทียบเนี่ย
ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือคณะเราเท่านั้นนะครับ บันได สะพานเขาอะ อันนี้มันปราสาท อะไรครับ
ปราสาท หินวัดพู
ปราสาทหินวัดพู
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ถ้าท่านใดเดินขึ้นไปด้านบนไม่ไหวนะคะก็สามารถถ่ายรูปอยู่แถวบริเวณตรงนี้ได้นะคะ 5:20 นะคะ 5:20
บันได77ขั้น
ไม่ได้77
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 21 22 23 4 25 7 8 9 30 31 33 34 5 3 9 40 42 43 45 4 8 10 51 52 3 5 4 5 5 6 7 5 8 9 60 62 63 65 66 8 17 73 74 76 77 78 บันได77ขั้น
บันได77
1 2 3 4 7 3 7 7 6 7 7พระพรหม
พระพรหม
พระนารายณ์
พระศิวะ พระพรหมผู้สร้างพระนารายณ์ผู้ปกปักรักษาพระศิวะเป็นทั้งคนสร้างและคนทำลาย
อ๋ออันนี้ศาสนา
ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดู
ดีผม
วันนี้กลายมาเป็นศาสนาพุทธ
มันเป็นความเชื่อแหละเนาะ นี่ไง
องค์กลางจะเป็นพระศิวะห้าเศียร10กรทางด้านซ้ายมือเป็นพระพรหมสีหน้าทางด้านขวามือเป็นพระนารายณ์สี่กรทั้งพระพรหมและพระนารายณ์อยู่ในท่าคำนับพระศิวะบ่งบอกได้ว่าการสร้างปราสาทหินวัดภูพระศิวะผู้เป็นใหญ่ ขอพรทางด้านความรักจะสมหวังนะจ๊ะ
ทางด้านความรัก
จ้า หลายๆอย่างจ้ะบทเฉพาะว่ารักหนุ่มสาว
นี่คือน้ำตกหลีผี ตกหลีผี
ก็คือเป็นอุปกรณ์ดักปลาสมัยก่อนที่บ้านผมก็ทำเหมือนกัน
เรียกว่าหลี ผีก็คือผีเหรอ
ผีก็คือคนตายที่แบบ
เขาจะลอยน้ำ
มันจะลอยน้ำมาติดตรงเนี้ย
ก็เลยเรียกว่าหลีผี
ใช่
โอเค น้ำตกคอนพะเพ็งใช่ไหม แปลว่าอะไรนะ